ครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้ อัปเดตวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหานะครับ โอ้ยหวยกินหมดเลยนะครับ วันนี้มาดูร้านทวีชัยกันนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ไปด้านในเลยครับ อ่ะโอเคเลยครับผมมาเปิดหัวด้วย ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ เครื่องผิวขาวๆสวยๆเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ผิวยังขาวๆนะครับ อาร์คเอิร์กยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะขอฟังเสียงหน่อยครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เสียงนิ่มเลยนะครับ มาพร้อมกับท่อสวยๆเลยนะครับ โอ้ใช้ได้เลยเสียงครับผม ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ สภาพเดิมๆนะครับควันขนไม่มีโรยนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ เสียงสวยๆนิ่มๆนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค สนอกสนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ สวยๆนะครับ สภาพเครื่องสวยๆเลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เปิดได้รื้อเลยนะครับ ผิวสวยๆเลยนะครับ โอเคครับไปมาดูตัวต่อไปนะครับ หรือจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัดตาโตนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ขอฟังเสียงหน่อยครับ เสียงนิ่มๆเลยนะครับ ปั๊มเติมดังปัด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 นะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ วันนี้อัปเดตวันที่หนึ่งสิงหานะครับ ตอนประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ ที นะครับ โอเค นะครับ สนอกสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ สภาพสวยๆนะครับ อ่ะ ขอฟังเสียง อี ที หนึ่งร้อยสิบ หน่อยลูก ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เครื่องบิวนะครับ เปลี่ยนปลอก เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนลูกนะครับ มีรับประกันให้เลย อ่ะ ขอฟังเสียงหน่อยลูก ปั๊มเปิมสวยนะครับ เสียงแน่นๆเลยนะครับ สภาพนิ่มๆเลยนะครับ ควันขนไม่มีโรยนะครับ เสียงนิ่มๆทุกตัวนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ สนอกสนใจนะครับตัวนี้คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบบิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับโอเค นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับเดิมๆตัวนูนนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ เอาขอฟังเสียงเครื่องเดิมๆสักตัวได้หลกตัวนึง คนติดก็เริ่มเหนื่อยนะครับเครื่องมันเยอะ <laughs> ตัวนี้ร้อยสิบเดิมๆเลยนะครับตัวนูนนะครับ โอ้โหเสียงพระเอกเลยนะครับนิ่มเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบตัวนูนนะครับอาร์คเคิร์ฟยังไม่เคยได้รื้อได้ถอดนะครับ สภาพเครื่องสวยๆนะครับ สวยนะครับเครื่องตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับกระจก ตาไฟเป็นกระจกอยู่เลยนะครับ ควันไม่มีรอยนะครับตัวละ หมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปให้ไปติดยันมา หนึ่งร้อยสิบห้า วาย ให้ลูกค้าดูหน่อยโอเคตัวนี้คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับเครื่องเดิมๆนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ ปั๊มหัวปั๊มหัวฉีดนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เครื่องโครงมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ เครื่องบิวนะครับคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับ ตัวนี้คูโบต้า อี ที เก้าสิบห้านะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับ เครื่องบิวนะครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับปั๊มว่าปั๊มหัวฉีดมีรับประกันให้เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ส่วนด้านโครงนะครับโครงก็มีเยอะนะครับ สนอกสนใจเครื่องโครงชุดไหนนะครับโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับทางร้านเราก็มีนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับเมื่อวานเมื่อวานตกแรงมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงคอสโมนะครับหางปีกตัวใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับสภาพเดิมๆนะครับ เปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ก็ไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ สภาพสวยๆนะครับโครงผ่าใหม่เช็คใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่ก็เป็นคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าติดตามมาในช่อง YouTube นะครับช่องรถไถคนจนนะครับมีส่วนลดทันทีนะครับตัวนี้ก็คูโบต้า อี ที สิบเอ็ด นะครับตัวนี้เครื่องเดิมๆเข้าเยอะเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ติดกับไฟแดงไซงามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงจักรเพชรนะครับตัวนี้โครงจักรเพชรอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ตามมาด้วยเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับเครื่องเดิมๆนะครับติดนิ่มๆ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า นะครับโครงคอสโมนะครับ โครงคอสโมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ติดกับไฟแดงไซงามนะครับอ่ะขอฟังเสียงยันมาหนึ่งร้อยสิบห้าหน่อยลูก ตัวนี้จะเป็นโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับโครงเดิมๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ อ่ะขอฟังเสียงยันมาหนึ่งร้อยสิบห้า วาย หน่อยครับ ตัวนี้ก็ถ้าใหม่กว่านี้ก็อยู่ในกล่องแล้วนะครับเอาดูได้เลยครับฟังเสียงนะครับ ปั๊มปั๊มอัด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 เลยนะครับ ครับ เสียงนิ่มเลยนะครับ ยันมา วาย เอ็ม กองทองร้อยสิบห้านะครับฟันไม่มีโรยนะครับ เสียงนิ่มๆนะครับใหม่กว่านี้ก็อยู่ในกล่องแล้วนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับรีบๆเลยนะครับ ยันมา วาย เอ็ม กองทองร้อยสิบห้านะครับ เสียงนิ่มๆนะครับ ฟันไม่มีโรยเลยนะครับ โอเค พอแล้วหรอก ถ้าติดหลายๆตัวก็คงจะเหนื่อยอะหรอก เนาะ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับสภาพเดิมๆนะครับ อาร์คเอิร์กยังไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับโครงลิงลมสายฟ้านะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่าสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ โครงราคา ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับเรายังมีให้ชมอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าห้า อี ที แปดสิบ อี ที หนึ่งร้อยสิบ ยันมาหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ทางร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับมีมาตลอดนะครับ ช่วงนี้เครื่องโครงเข้าเยอะอยู่นะครับ ไปดูด้านหน้าด้านฝั่งทางนี้กันนะครับสัญลักษณ์นะครับรถไถวางอยู่บนล้อเหล็กนะครับถ้ามาไม่ถูกไงโทรถามได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงนกนะครับ โครงนก เอ็น ที สิบเอ็ด นะครับโครงนี้ยังอยู่นะครับ เป็นโครงยึดนะครับพอออกใหม่ให้ลูกค้าไปนะครับลูกค้าออกไปได้สามเดือนไม่ส่งนะครับช่างชัยก็เลยยึดกลับนะครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะครับโครงใหม่นะครับไม่ใช่โครงเก่านะครับโครงใหม่นะครับ สีเสือยังทองอยู่เลยนะครับ มาพร้อมกับล้อโยงนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับโครงนกนะครับ เค สิบเอ็ด นะครับตัวนี้นะครับพร้อมล้อโยงนะครับ สองหมื่น บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านเครื่องคูโบต้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับสภาพเดิมๆตัวละ หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อย สภาพสวยๆนะครับตัวละ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ คูโบต้า อี ที แปดสิบ นะครับตัวละ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับตัวละ สองหมื่นสามพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นยันมา แอล เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับเสียงนิ่มๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เสียงนิ่มๆนะครับรับประกันให้เลยนะครับ โครงคอสโมตัวละ หมื่นสามพัน นะครับจักรเพชร แอล พี หนึ่งศูนย์สอง หมื่นสามพัน นะครับ เครื่องโครงมีให้เลือกให้ชมอีกเยอะแยะนะครับ สนอกสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับหรือจะเป็นในด้านเจ้าโลกแปดสิบห้านะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เจ้าพลังหนึ่งร้อยห้านะครับตัวละ เก้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือกให้ชมอีกเยอะแยะนะครับ ก็ค่อยดูไปนะครับ วันนี้อัปเดตวันที่หนึ่งสิงหานะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับติดกับไฟแดงไซงามนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับถ้าท่านใดมาไม่ถูกนะครับโทรถามได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับติดกับไฟแดงไซงามนะครับ จับ จี พี เอส มาที่ร้านได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วครับฝนเร่งแล้วนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ช่องรถไถคนจนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ